สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาสอน ห้า คำสั่งพื้นฐานใน Minecraft นะครับ โอเค นี่เป็นคลิปสำหรับคนที่กำลังฝึกใช้คำสั่งแรกๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปดู ห้า คำสั่งพื้นฐานนะครับ ผมขอสอนเรื่อง at ต่างๆใน Minecraft ก่อนนะครับ อันแรกก็คือ at p นะครับ ถ้าเกิดมีคำสั่งไหนที่มี at p ตามหลังคำสั่งนั้นจะถูกส่งไปยัง player ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น at r นะครับ at r ก็คือคำสั่งจะถูกส่งไปยัง player แบบสุ่มนะครับ ต่อมาก็จะเป็น at a นะครับ at a ก็คือคำสั่งจะถูกส่งไปยัง player ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น at e นะครับ at e ก็คือเป็นการส่งคำสั่งไปยัง player และ entity ทั้งหมดในเซิร์ฟนะครับ ต่อมาก็จะเป็น at s นะครับ ก็คือเป็นการส่งคำสั่งไปยัง entity หรือ player ที่เป็นคนออกคำสั่งนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน ห้า คำสั่งพื้นฐานกันเลยนะครับ เริ่มจากคำสั่งแรกนะครับ คือคำสั่งทับ kill นะครับ ทับ kill มีไว้กำจัด entity หรือว่า player นะครับ อย่างในนี้ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นทับ kill at e นะครับ หรือว่าเป็นการกำจัด entity กับ player ทั้งหมดนะครับ คำสั่งแรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูคำสั่งที่สองกันเลยนะครับ คำสั่งที่ สอง จะเป็นคำสั่ง ที พี นะครับ หรือว่าเป็นคำสั่งการวาร์ป player อื่น หรือว่าตัวเรานะครับ หรือว่า entity ก็ได้นะครับ ส่วนที่ผมใช้ในคลิปก็คือเป็นการวาร์ปไปยังพิกัดที่กำหนดนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการดูพิกัดก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกเข้าไปที่ setting นะครับ เข้าไปตรงคำว่าเกมนะครับ แล้วเลื่อนลงด้านล่าง จะมีตัวตรงนี้นะครับ ให้เปิดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นพิกัดอยู่มุมซ้ายบนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะครับสำหรับเวอร์ชัน Bedrock นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคำสั่งต่อไปเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นคำสั่งทับ give นะครับ ก็คือสามารถเสกของต่างๆ เข้ามาในตัวได้นะครับ เช่นนี้ก็จะเป็นทับ give command block นะครับ ก็คือจะเป็นการเสก command block มานะครับ command block ก็คือบล็อกที่ไว้พิมพ์คำสั่งใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้แบบเราไม่ต้องมาพิมพ์ซ้ำแล้วก็สามารถใช้วงจร redstone กดได้เรื่อยๆโอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ command block ก็นี่ครับ มันก็มีคำอธิบายอะไรพวกนี้เขียนไว้อยู่ สามารถใส่คำสั่งในตรงข้างบนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูทับ give อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการทับ give barrier block นะครับ เป็นบล็อกล่องหนนะครับ ที่ทำลายไม่ได้ครับ ถ้าเกิดจะทำลายคือต้องอยู่ในโหมดครีเอทีฟเท่านั้นนะครับอ่าความสามารถของบล็อกก็จะเป็นแบบนี้ครับ พอวางมันก็จะขึ้นเป็นรูปกากบาทแบบนี้ครับ แต่พอเราถืออยู่มันก็ยังเห็นนะครับ แต่สมมติถ้าเราไม่ถือปุ๊บนี่ครับมันจะหายไปครับ แต่คือบล็อกเราก็ยังสามารถเหยียบได้หรืออะไรได้นะครับ ถ้าเกิดมันหายไปแล้ว ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นคำสั่งทับ summon นะครับ ก็คือการเสก entity ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นทับ summon zombie มานะครับ สามารถเขียนทับ summon แล้วตามด้วยชื่อม็อบที่เราอยากเสกออกมาได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อุ้ยได้ซอมบี้เด็กด้วย โอเค ไปคำสั่งต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นคำสั่งที่หลายคนอยากได้ครับคำสั่งก็คือทับ set max player นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขตามหลังครับ เพื่อกำหนดว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างอยู่อะสามารถให้ player เข้ามาได้มากสุดกี่คนนะครับ ปกติก็จะเป็น ห้า คนใช่ไหมครับ แต่นี้สามารถเปลี่ยนเป็น สิบ หรือว่า ยี่สิบ เลยก็ได้นะครับ โอเค แล้วเมื่อกี้ผมก็ใช้เป็นทับ max player สิบ นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถมีคนเข้าได้ สิบ คนเลยนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นคำสั่งสุดท้ายแล้วครับ แล้วก่อนที่จะไปนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามกับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครอยากเข้า ดิสคอร์ด ลิงก์ ดิสคอร์ด อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย